จะทำให้ฝ้าที่เรารักษาเนี่ยเป็นเป็นหายหายไม่ตอบสนองไม่ว่าจะวิธีใดก็ตามนะคะ สวัสดีค่ะ หมอนิชานะคะ แพทย์หญิงนิชกุลวัฒนาพินันท์ค่ะ เป็นแพทย์ประจำ KVK ค่ะ
ฝ้า คืออะไรคะ
ค่ะฝ้านะคะก็คือเป็นภาวะของเม็ดสีนะคะ โดยลักษณะที่เราเจอบ่อยเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของปื้นนะคะ สีน้ำตาล อาจจะเป็นน้ำตาลอ่อนหรือน้ำตาลเข้มนะคะ ขึ้นอยู่กับรอยโรคเนาะแล้วก็ขึ้นอยู่กับแต่ละสภาพผิวของแต่ละบุคคลนะคะ ค่ะสำหรับสาเหตุของการเกิดฝ้านะคะ จริงๆฝ้าเนี่ยเป็นรอยโรคที่ค่อนข้างรักษายากนะคะ เนื่องจากว่าสาเหตุเนี่ยยังไม่แน่ชัดเนาะยังไม่มีใครรู้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ปัจจัยที่ทำให้กระตุ้นหลักๆเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของแสงแดดนะคะ เนื่องจากว่าเป็นปัจจัยที่ค่อนข้างมีผลมากต่อการดำเนินของโรคฝ้านะคะ ปัจจุบันเนี่ยพบว่าแสงแดดที่ทำให้เกิดรอยโรคฝ้าเนี่ยนอกจากแสงแดดที่เป็น ยู วี เอ ยู วี บี นะคะ ปัจจุบันเนี่ยก็มีการศึกษาเพิ่มขึ้นนะคะว่าแสง blue light เนี่ยก็อาจจะทำให้ฝ้าเข้มขึ้นได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเลือกกันแดดที่มี broad spectrum กันทั้ง ยู วี เอ ยู วี บี นะคะ แล้วก็รวมถึงกันในเรื่องของแสง blue light เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจำเป็นเนาะเพื่อลดการเกิดฝ้าหรือว่าการที่ทำให้ฝ้าเข้มขึ้นได้ ปัจจัยภายในเนี่ยก็อย่างเช่นในเรื่องบางคน take ฮอร์โมนเนาะอาจจะกินยาคุม หรือว่าบางคนตั้งครรภ์มีการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนนะคะ หรือว่ามีโรคประจำตัวไทรอยด์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถที่จะทำให้รอยโรคมันเข้มขึ้นได้ค่ะ การรักษาฝ้าหลักๆเนี่ยเราก็จะมีจริงๆมีโมดูลหรือว่าการรักษาที่ค่อนข้างหลากหลายนะคะ ปัจจุบันเนี่ยก็จะมีในรูปของยาทานะคะ แล้วก็มีในรูปของหัตถการต่างๆเนาะ เดี๋ยวเรามาพูดถึงอันแรกก่อนนะคะ ก็คือเป็นยาทานะคะ ก็คือเป็นการรักษา first line นะคะ เป็นการรักษาหลักค่ะ ก็ยาทาที่เรารู้จักกันเนาะ อาจจะเป็นในกลุ่มไฮโดรควิโนนนะคะ คือเป็นการ target ไปที่ตัวเอนไซม์ที่ควบคุมการทำงานของการสร้างเม็ดสีดำเลย แต่ว่าผลข้างเคียงตัวนี้ก็ค่อนข้างเยอะนะคะ ถ้าสมมุติใช้เองเนาะ หรือว่าไม่ได้อยู่ในความควบคุมของแพทย์ก็อาจจะทำให้เกิดภาวะที่เราเรียกว่า ochronosis หรือว่าฝ้าถาวรนะคะ ที่เราเคยเห็นลักษณะของแบบผิวเหมือนจะมีความไม่สม่ำเสมอของเม็ดสีเป็นลักษณะน้ำเงินน้ำตาลดำๆอันนี้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะคะ อันนี้จะเป็นผลข้างเคียงหลังๆก็เลยจะมีการนำ combination ของการผสมตัวไฮโดรควิโนนคู่กับตัวสเตียรอยด์แล้วก็คู่กับตัวกลุ่มเรตินอยด์เนี่ยค่ะก็จะช่วยในเรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพในการขนส่งยาได้มากขึ้น รวมถึงจะมีอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัว azelaic acid ตัวนี้ก็ผลวิจัยเนาะก็พบว่าค่อนข้างใกล้เคียงกับกับการรักษาด้วยตัวกลุ่มไฮโดรควิโนนนะคะ หรือว่าตัวกลุ่มที่ผสม combination นะคะ แล้วก็ผลข้างเคียงน้อยกว่าเนาะอันนี้ก็จะเป็นการรักษาโดยการยาทาคร่าวๆนะคะกลไกในการรักษาฝ้าจริงๆ ถ้าจะแบ่งออกเป็นตามกลไกหลักก็คือตั้งแต่ยับยั้งกระบวนการสร้างเม็ดสีก็จะเป็นในกลุ่มยาทาที่เราพูดว่าเป็น first line นะคะ แล้วก็ ต่อมาเนี่ยที่ไม่พูดถึงไม่ได้เนี่ยก็จะเป็นในพวกหัตถการนะคะ ซึ่งหัตถการเนี่ยจะทำให้คนไข้เนี่ยเรียกได้ว่าพึงพอใจมากขึ้นเนื่องจากว่ามันทำให้ผลลัพธ์ของการรักษาฝ้าเนี่ยการเคลียร์เม็ดสีดีขึ้น เนื่องจากว่ามันเป็นการคล้ายๆกับทำให้ตัวเมลานินหรือฝ้าเนี่ยขับออกไปเร็วขึ้นเนาะปัจจุบันที่เราใช้กันบ่อยๆเนี่ยก็จะเป็นในกลุ่มตัว Picosecond Laser นะคะอันนี้มันก็จะเป็นการปล่อยแสงเลเซอร์นะคะ เพื่อไปทำให้ตัวเม็ดสีเนี่ยเกิดเขาเรียกว่า selective photothermolysis นะคะเป็นการทำลายเม็ดสีโดยช่วงคลื่นสั้นมากๆทำให้เม็ดสีสมมติเมลานินเราเนาะเหมือนเป็นก้อนหินเนี่ยไอตัวเลเซอร์เนี่ยมันจะทำให้แตกเป็นเหมือนทรายเล็กๆนะคะ เพื่อทำให้macrophage หรือว่าเม็ดเลือดขาวของเราเนี่ยมาเก็บกิน แล้วก็ทำให้เม็ดสีขับออกไปได้เร็วขึ้นนะคะ นอกจากนี้เนี่ยในเรื่องของเม็ดสีแล้วเนาะ picosecond laser นวัตกรรมนี้เนี่ยมันก็สามารถทำให้ collagen stimulation การสร้างคอลลาเจนได้นะคะ จากโหมดที่เราเรียกว่า laser induced optical breakdown นะคะที่มันจะทำให้เกิดเหมือนช่องว่างใต้ผิวเล็กๆ cavitation เพื่อเป็นการกระตุ้นคอลลาเจนต่อเนื่องด้วยค่ะ ในอดีตเราจะพูดถึงรอยโรคของฝ้าในชั้น epidermis หรือว่าชั้นหนังกำพร้ากันค่อนข้างเยอะนะคะ ชั้นผิวของเราเนี่ยก็จะมีที่เกี่ยวกับฝ้าเนาะก็จะเป็นชั้นหนังกำพร้าข้างบนนะคะ แล้วก็รองลงมาก็เป็นชั้นหนังแท้เนาะซึ่งในปัจจุบันเนี่ยก็จะมีงานวิจัยออกมาค่อนข้างเยอะในเรื่องของการพูดถึงผิวหนังในชั้นรอยต่อระหว่างหนังกำพร้ากับหนังแท้นะคะ หรือว่าที่เราเรียกกันว่า basement membrane นะคะเป็นชั้นนั้นนะคะ แล้วก็รวมถึงชั้นหนังแท้ด้วยเนาะซึ่งความสำคัญก็คือว่าเมื่อเรามีอายุเยอะขึ้นหรือว่าเวลาเราโดนสัมผัสแสงแดดเป็นระยะเวลานานเนี่ยมันจะทำให้เราเกิดเหมือนกระบวนการอักเสบต่อเนื่องเรื่อยๆนะคะแล้วก็มีมีcontent material ที่มันไปสะสมบริเวณใต้ผิวตรงตรงชั้น basement membrane เนี่ยทำให้เกิดภาวะที่เราเรียกว่า solar elastosis ได้ ซึ่งภาวะนี้จะทำให้ฝ้าที่เรารักษาเนี่ยเป็นเป็นหายหายๆก็คือว่าการรักษาไม่ตอบสนองไม่ว่าจะวิธีใดก็ตามนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะมีนวัตกรรมใหม่ที่เราเรียกว่า microneedle R F นะคะ โดยการใช้เข็มเนี่ยค่ะเหมือนเป็นการรูเปิดเข้าไป เพื่อทำให้เหมือน spare หรือว่าเหมือนจำกัดให้พลังงานลงไปในชั้นหนังแท้โดยเฉพาะโดยไม่ผ่านชั้นหนังกำพร้านะคะทำให้การรักษาฝ้าเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นเป็นการ restore ทำให้ชั้นตัว basement membrane เราเนี่ยแข็งแรงขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหลักๆเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆเขาพบว่าคนส่วนใหญ่เนาะทุกคนเนี่ยพบว่าคนที่เป็นฝ้าเนาะมีภาวะ solar elastosis ถึงประมาณ แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะทำให้การรักษาฝ้าไม่ว่าจะเป็นยาทาหรือว่าหัตถการอื่นๆเนี่ยค่อนข้างอาจจะไม่ตอบสนองได้ดีเท่าที่ควร การรักษาตัวโดย Microneedle R F เนี่ยก็เป็นอีก option หนึ่งนะคะที่เรียกได้ว่ามาผสมผสานให้การรักษาฝ้าดียิ่งขึ้นเนาะเพราะว่าจริงๆมันไม่มีการรักษาอะไรที่เป็น monotherapy หรือว่าการรักษาเดียวแล้วทำให้ฝ้ามีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ ต้อง combine ทั้งการใช้ยาทา การใช้หัตถการต่างๆ เพื่อทำให้ผลลัพธ์ดีขึ้นนะคะ
เมื่อไหร่เราจะเลือกใช้เครื่องไหน หรือว่าใครเหมาะกับเครื่องไหน
อืม หลักการในการเลือกของหัตถการต่างๆ ในการรักษาคนไข้นะคะ ก็จะดูหลักๆเลยก็คือ skin type นะคะ สีผิว ถ้าคนไข้ที่มีลักษณะสีผิวที่ค่อนข้างเข้มนิดนึงนะคะ รวมถึงมีลักษณะของฝ้าที่โอเคเคยทายาเคยรักษาเครื่องอื่นมาก่อนใด ๆ แล้วไม่ตอบสนองหรือว่าตอบสนองไม่ดีเท่าที่ควร อันเนี้ยก็จะมองในเรื่องของตัว microneedle R F หลักๆ เนื่องจากว่ามันการการที่ไม่กวนเม็ดสีนะคะ ไม่ว่าจะสีผิวอะไรมันจะไม่ทำให้เกิดภาวะที่เราเรียกว่า Dyspigmentation เนาะหรือภาวะที่ทำให้เม็ดสีไม่เสมอเข้มไปหรืออ่อนไปได้
เข้มอ่อนอ่ะ สอง
Skin type สองก็คือ history หรือว่าประวัติในการรักษาก่อน แต่ว่าถ้าคนไข้แบบไม่เคยรักษาอะไรมาเลย แล้วค่อนข้างที่ปัญหาผิวดูมีเม็ดสีเป็นลักษณะของฝ้าชัดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แรกๆเนี่ยก็อาจจะแนะนำให้ทำในกลุ่ม Pico Second Laser ก่อน เนื่องจากว่ามันเป็นการเคลียร์เม็ดสีที่ค่อนข้างมีประสิทธิภาพกว่านะคะอันนี้ก็จะเป็นหลักการคร่าวๆ แต่โดยปกติเนี่ยเราก็จะแนะนำ combine กันสีอาจจะรักษาด้วย Pico Second Laser จนเม็ดสีมัน clearance ระดับหนึ่งแล้วก็คือเม็ดสีค่อนข้าง drop ระดับหนึ่งแล้ว พอใจระดับหนึ่งแล้วเราถึงจะ shift มาเป็นตัว Micro Needle อาร์ เอฟ ก็ได้ แต่จริงๆก็พิจารณา case by case นะคะ บางเคสอาจจะมาเราก็ทำตัว Micro Needle อาร์ เอฟ เลย อีกปัจจัยหนึ่งนะคะ เคยเห็นลักษณะของฝ้าที่มันมีเหมือนเส้นเลือดไหมคะ เหมือนฝ้าเลือด ตัวนี้ตัว Micro Needle อาร์ เอฟ เนี่ยก็สามารถปรับพลังงานความลึกให้ไป target จำเพาะกับตำแหน่งนั้นได้นะคะ ก็จะทำให้ฝ้าเลือดดีขึ้นด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหลักการเลือกคร่าวๆค่ะ
จริงหรือไม่จริงคะยิงเลเซอร์แล้วหน้ายิ่งดำฝ้ายิ่งเข้มหรือผิวยิ่งบางคุณหมอมีความเห็นยังไงคะ
ค่ะก็จริงๆแล้วการยิง Pico Second Laser เนี่ยมันจะมีโหมดกระตุ้นคอลลาเจนด้วยนะคะ แล้วก็การปรับพลังงานของแต่ละบุคคลเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผลลัพธ์ของแต่ละคนก็อาจจะไม่เหมือนกันขึ้นอยู่กับปัจจัยการดูแลตัวเองด้วยนะคะ แต่ว่าทำให้หน้าบางแล้วก็ทำให้ฝ้าเข้มขึ้นไหมไม่จริงนะคะ ถ้าใครมีข้อสงสัยนะคะ หรือว่าอยากให้อธิบายรายละเอียดเรื่องอะไรนะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามาด้านล่างนี้ได้นะคะ แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ แล้วก็เจอกันในคลิปหน้าค่ะ